ดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาเบิ่งการรดทุเรียนเด้อครับ ที่พ่อเลาเฮ็ดไว้ครับพี่น้อง สานต่อให้เลาครับ เลาบ่ได้อยู่เฮ็ดให้เราอีกต่อไปครับพี่น้อง ให้เราต้องเฮ็ดเองทุกอย่างครับพี่น้อง ทุเรียนเลาก็กำลังงามพี่น้อง ใบเขียวปิดเลยพี่น้อง สานต่อความฝันของเรา ให้มันมีหน่วย เราจะได้ดีใจพี่น้อง ทางพี่ลงใหม่ครับพี่น้อง กำลังงาม ทุเรียนตายหลายครับพี่น้อง บ่ได้รดหลายมื้อแล้วครับ ทุเรียนเริ่มตายหลายต้นแล้วพี่น้อง บ่ได้รดตั้งแต่เลาตายพี่น้อง เลาเบิด